บ้านผมอยู่ไม่ไกล กลับให้ไวก็ได้ปลอดภัยถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะไปลองมาทางนี้ที่บ้าน If you have to say.
อืม อืม โอเค ตอนนี้เกดยังอยู่ที่ตลาดปลาบางแสนนะคะ เข้ามาที่ร้านกาแฟหลบร้อนนิดนึงค่ะ แต่เป็นร้านกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นแบบน่ารักมากๆเลย เขาก็จะมีเขียนนะคะว่าเป็นนาริตะ Station ก็คือตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่นนี้เลย อืมค่ะรอบๆแบบนี้นะคะ ที่เมื่อสักครู่ไปนั่งกับตุ๊กตาหมี ค่ะบรรยากาศน่ารักอย่างนี้เข้ามาหลบร้อนเพราะว่ามีแอร์ข้างนอกเนี่ยอากาศขนาดเดือนมกราเนาะก็น่าจะเป็นหน้าหนาวอยู่แต่มันไม่หนาวแล้วนะมันร้อนมากๆวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะร้อนสุดๆแบบนี้เกดก็มีเคล็ดลับเพราะว่าก่อนออกมาอันนี้นะคะมาที่บางแสนเพราะว่าจะส่งลูกอะค่ะกลับมหาลัยก็เลยว่ามาเที่ยวก่อนแล้วค่อยขากลับนะคะค่อยไปส่งลูกทีนี้เนี่ยพอมาเที่ยวสิ่งที่เจอเลยคือแดดที่แบบเปรี้ยงมากๆ ยู วี แรงมากๆสิ่งที่จะเอาผิวเรารอดได้นะคะแนะนำเลยเราต้องทาครีมกันแดด ใครที่ออกมาเที่ยวนะคะวันหยุดอย่าชะล่าใจถือว่าแบบ ยู วี ดูอาจจะไม่เยอะจริงๆไม่ใช่นะคะแรงมากๆทาเลยครีมกันแดดให้ได้สองข้อนิ้วแบบนี้ค่ะเลือก เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกจะได้กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้าด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องทาครีมกันแดดระหว่างวันด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มันฝ้ามันเนี่ยมันขึ้นหรือว่าเข้มขึ้นได้ และอีกส่วนหนึ่งคือน้ำดื่มค่ะเพราะอากาศแบบนี้ร้อนร่างกายเราก็จะเสียเหงื่อเสียน้ำได้ง่ายทำให้ผิวเนี่ยค่อนข้างจะแห้งนะคะถ้าดีที่สุดคือดื่มเป็นน้ำเปล่าเลยให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะอย่าปล่อยให้ผิวแห้งนะคะ อ่าเกดเสริมนิดนึงครีมกันแดดถ้าใครทาแต่หน้าอยู่อยากให้ลองดูนะตรงคอนี้ก็เช่นกันหลายคนที่เป็นลูกค้าเกดเนี่ยก็จะเริ่มมีกระละขึ้นที่คอเป็นกระเนื้อบ้างเล็กๆเล็กๆเพราะว่าคอเนี่ยโดน ยู วี กระเขาขึ้นได้อ่าทาเลยนะคอด้านหน้าด้านหลังแขนก็ด้วยค่ะอย่างแขนเกดก็ทานะคะถ้าเกิดว่าเราใส่แขนเนี่ยเป็นแขนสั้นแล้ว เสื้อเนี่ยปกปิดไม่มิดเนาะเราก็ต้องทาให้เรียบร้อยเลยกันแดดทาแขนด้วยใครใส่ขาสั้นก็ต้องทาขาด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะหลังจากที่กลับจากทริปแบบแดดร้อนๆอย่างนี้พยายามล้างหน้าให้สะอาดเพราะว่าบางทีเราเจอฝุ่นเจอแดดด้วยและเมคอัพกันแดดบางทีทาเยอะๆเลยใช่ไหมคะก็ต้องทำความสะอาดผิวให้สะอาดจะได้ไม่หมักหมมแล้วกลับไปนอนไม่มีคราบเครื่องสำอางด้วยหลังจากนั้นบำรุงเนี่ยก็คือสำคัญมากๆถ้าอยากให้ผิวชุ่มชื้นก็เน้นเลยใช้เป็นพวกเซรั่มเนี่ยค่ะจะซึมไวมากๆแล้วก็เข้มข้นเกดแนะนำนะตัวที่เกดใช้ตัวนี้เลย กลับไปปุ๊บอาบน้ำล้างหน้าก็ทาตัวนี้แบบหนาๆเลย เป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำเอาอยู่ และช่วยทำให้ผิวเรากระชับขึ้นด้วย ลดอาการแสบแดงเวลาออกแดดแบบนี้เลยค่ะ ฟื้นฟูผิวได้แบบเยี่ยมสุดๆเลย ใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองทาสามจุดที่มีฝ้ามีกระส่วนตัวกันแดดตัวเด็ดเลยที่เกดขาดไม่ได้มาเที่ยวอย่างนี้ก็ทาตัวนี้เลยค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้เข้าได้ทุกสีผิว มันจะออร่าหน้าใสอย่างนี้เลยค่ะ ขนาดใหญ่บึ้มนะคะ หนึ่งร้อยกรัม สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แนะนำแนะนำเลยนะ นี่ไปเที่ยวไหนพกไปแบบนี้เลย มั่นใจปลอดภัยผิวสวยไม่พังค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ